อย
นะครับเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรงค์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมันเดือนกว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวที่สิงห์มาวินครับ
อ่าอยู่ที่ภูเก็ตมีใครเป็นคู่บ่าวซ้อมหรือมั้ง
พี่ๆในค่าย
ก็พวกทีมช่วยกันเนาะแล้วก็มาทำหนักที่สิงห์วิน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
สี่สิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคมนะเคยต่อยกันยัง
ครับ ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวย เดินล็อกจับคอตีครับ
วันนี้มาเจอคมวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยตามเกมไปครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยทีเนาะล่าสุดไปต่อยไหนไว้
ครับ ต่อยที่กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
แบบสายลมสนามปีกไม้ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไง
ชนะน็อกครับ
อ่าเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวทไม่ได้ชั่งครับ
อ๋อปล่อยไปต่อยแต่วันนี้ต่อยร้อยหนึ่งเนาะเมื่อกี้ขึ้นชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ผ่านครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ผมมา สองกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ต่อยมายี่สิบเอ็ดครั้งครับ
คนจังหวัด
จังหวัดตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะเปิดหัวคู่แรกช่องสามเลยอ่ะโชคดีครับ
ครับ